สงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และจังหวัดแพร่จัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค 77 จังหวัดเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่เรือนจำจังหวัดแพร่นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นำหัวหน้าส่วนราชการตลอดจนหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนและเครือข่ายที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสภาสังคมสงเคราะห์ 77 จังหวัดประจำปี 2568 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมโดยจัดเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำจังหวัดแพร่เพื่อสร้างขวัญกำลังใจและโอกาสในการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งของการสืบสานพระราชปณิธานด้านการบรรเทาทุกข์และแบ่งปันน้ำใจแก่ผู้ด้อยโอกาส
โดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรับพระราชสาวนีในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงดำเนินงานโครงการน้ำพระทัยพระราชทานต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 27 โดยร่วมกับจังหวัดแพร่หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่จัดกิจกรรมเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้สูงอายุคนพิการผู้ตกงานผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อนตลอดจนกลุ่มเปราะบางต่างๆเพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงออกถึงความจงรักภักดีอย่างหาที่สุดมิได้